สวัสดีครับ ก็สวัสดีพี่น้องในกลุ่มประวัติศาสตร์โลกนะครับ ประวัติศาสตร์เรื่องการสงคราม เอ่อ เห็นโพสต์นั้นดีมากเลยครับ ที่พูดถึงหลุมศพชาวยิวที่มาเลเซีย คือหลุมศพ สุสานศพชาวยิวในประเทศไทยก็มี แต่ว่าเขาขอฝังร่วมกับชาวคริสเตียน ซึ่งมีแค่หลุมสองหลุมนะครับในประเทศไทย ฝังอยู่ใกล้ๆ คุณหมอบัตเล่ ซึ่งเป็นหมอคริสเตียน หมอสอนศาสนาในสมัยรสี่ ทีนี้เนี่ย ผมนึกถึงเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องประธานาธิบดี โอเคก่อนอื่นเนี่ย เอ่อ คริสเตียน ยิว แล้วก็ชาวมุสลิมหรืออิสลามเนี่ยสำหรับผมคือพระเจ้าองค์เดียวกัน ทฤษฎีพระเจ้าองค์เดียวกัน เพราะว่าเรามีจุดยืนหลักๆคล้ายกันแต่ว่า แยกออกไป ในเรื่อง ย่อยไม่เหมือนกัน ทั้งสามนี่ เอ่อสามศาสนาใหญ่นะครับ แต่ผมเป็นคริสเตียนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า แต่ผมถือหลักการที่ว่าพระเจ้าองค์เดียวกันครับ ผมมั่นใจมาก แต่จะเขียนพระคัมภีร์ที่ต่างกันและเชื่อต่างกันเท่านั้นเอง จริงๆใจจริงผมไม่อยากให้พี่น้องเป็นคริสเตียนนะ เพราะผมมั่นใจทางนี้ แต่อันนี้จะจะพูดอีกเรื่องเออหลักการหนึ่งที่บอกว่าพระเจ้าของมีหลักการคริสเตียนรุ่นใหม่ๆจะมีพวกนักศาสนาจารย์หรืออาจารย์ท่านมาอะไรไหมผมบอกว่าไม่ใช่พระเจ้าองค์เดียวกัน มันเกิดจากปัญหาที่ว่าเขาต้องการปกป้องลูกแกะของเขา ให้อยู่ในคณะนิกาย หรือว่าเขาจะเชื่อแบบนั้นแบบจริงใจโดยการโดนสั่งสอนต่อๆกันมา แต่ถ้าเราเรารู้ประวัติศาสตร์โลกเรารู้ประวัติศาสตร์พระคัมภีร์ เรารู้ว่าเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันในส่วนมากนะ แต่ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งบอกว่าไม่ใช่พระเจ้าองค์เดียวกัน บางคนก็ตีความว่าเป็นซาตานอะไรก็แล้วแต่เขา แต่ในการที่จะพูดถึงว่าเราเป็นพระเจ้ามันจะสร้างพาราดอนภาพง่ายกว่า โอเคครับผมอยากพูดสั้นๆเอ่อเรื่องนี้ พูดถึงเรื่องหลุมศพก่อนจริงๆผมอยากจะมาพูดเรื่องนี้ก็คือว่ามันทำสะกิด ต่อมความจำของผมอยากในหัวผม memory ในหัว ไม่มีชิปไม่ต้องห่วง นะมีคิดแต่ฝั่งชิปแบบมั่วมั่วไปเรื่อย เอ่อ memory ในหัวก็คือมันสมองเราก็คือว่าเรื่องนี้มันมีประวัติศาสตร์ชาติไทยก็คือ คำว่าประธานาธิบดีเดี๋ยวผมจะเล่าตอนสรุปแต่พูดถึงเรื่องหลุมศพชาวยิวในไทยก่อน ฝั่งข้างๆหมอบัตเล่ นะครับใกล้ๆกันจะมีสัญลักษณ์ชาวยิวก็มีดาวดาวิด แต่มีแค่ประมาณหลุมสองหลุมเท่านั้นเองที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ๆของคุณหมอบัตเล่นะไปไปสังเกตดูได้หรือหารูปในเฟซได้เยอะแยะ จะสังเกตเห็นได้เลยมีสัญลักษณ์ชาวยิวชัดเจนนะแล้วก็เป็นชาวยิวไม่ใช่สุสานชาวยิวแต่แค่ขอไปฝังร่วมเหมือนที่มีคริสเตียนชาวมงล่าสุดเนี่ย เขาเสียชีวิตไปทำเป็นช่างไฟแล้วเขามีเวลา เขาเป็นคริสเตียนจริงๆก็เป็นคริสเตียนเอ่อ มาจากเวียดนามไหม แล้วเขาไปขอหลุมศพคริสเตียนฝังด้วยกันไม่มี พอเขาไม่ได้เป็นสมาชิกมันมีเรื่องเดี๋ยวต้องเป็นสมาชิกหรือเปล่าหรือมีค่าหลุมก็ไม่มีเงินเป็นทรัพย์จำกัด แต่มีพี่น้องชาวคาทอลิกได้มายินข่าวแล้วเขายอมจัดงานศพให้ยอมให้ฝังในสุสานเขาเพื่อความสบายใจของญาติพี่น้อง เขาการจริงๆเผาได้นะมีหลักเขาเชื่อเผาได้แต่ว่า เออเขาไม่สบายใจนะความเชื่อ นะไม่สบายใจใช่ไหมไม่สบายใจเช่นเดียวกันตามหลักการดั้งเดิมเนี่ย ชาวยิวก็ฝังนะพอมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ พอมาอยู่เมืองไทยแล้วก็แบบเออ ผู้ที่จากไปเนี่ยผู้วายชนอาจจะไม่สบายใจบอกว่าขอเอาเราไปฝังนะ เนี่ยพูดอย่างเงี้ยใช่ไหมคำพูดสุดท้ายก่อนเสียชีวิต เผาไม่ได้เผาแบบพุทธๆไม่ได้คริสเตียนก็เคยไปตอนที่ไม่มีสุสานก็ไปขอเผาเยอะแยะ นะทุกวันนี้ก็มีเตาเผาของคริสเตียนต้องสองที่แล้ว อ่ะเอามาสรุปมาย้อนเรื่องถึงหลุมฝังศพก็คือ ก็เช่นเดียวกันชาวยิวก็ในไทยก็ไปขอคริสเตียนนะฝัง ในในสุสานขอฝังร่วมนะ แต่คงใช้ยึดหลักการพระเจ้าเดียวกันนะเช่นเดียวกันชาวมงที่เป็นคริสเตียน ก็ไปขอ ชาวเขาหลุมก็ไม่เจอก็สุดท้ายมีชาวคาทอลิกมาช่วย นะครับ อ่ะโอเคมาถึงเรื่องหมอบัตเรมันมีคำหนึ่งที่ผมจำได้ก็คือว่าคำว่าประธานาธิบดีเนี่ย อ่ะขอเท้าความเมื่อวานไปฟังคำเทศมาไปฟังคำเทศที่โบสถ์นิมิตพรมีอาจารย์ชาวเกาหลีพูดคำว่า นายก ผู้นำประเทศอะไรเนี่ยประมุขของประเทศแต่พอมาถึง พอมาถึงคำว่า president president เขาไม่รู้ภาษาไทย หรือว่าเขาไม่เข้าใจหรือว่ากลัวว่าจะโดนต่อต้านเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบละเอียดอ่อนหรือว่าโดนเตือนว่าอย่าพูดเรื่องประธานดีอย่ามาส่งสอนระบอบนี้ จริงๆเรื่องนี้ควรพูดให้ให้มีความรู้ความเข้าใจ President แปลว่าประธานาธิบดีซึ่งคำนี้นะครับ ผมขอยกย่องแล้วก็ขอเป็นประธานว่าเอ้ยเป็นเป็นประธานขอเป็นพยานว่า เป็นคำที่หมอบัตเร่หมอชาวคริสเตียนเนี่ย บัญญัติขึ้นมา แล้วเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกโดยเฉพาะในไทย นะ หมอบัลเล่นี่เข้ามาสมัยรัชกาลที่สี่และท่านก็พยายามเผยแพร่ศาสนาด้วย และท่านเองก็มีความเกี่ยว ดอง มีการช่วยเหลือมาตั้งแต่สมัยโบราณร่ำโบราณกับ เอ่อวงศาคณาญาติของผมนะถ้าไปสืบดูก็เอาผมก็ว่าชัดเจน อ่าแต่ทีนี้ คุณหมอบัลเล่เนี่ยนำสิ่งดีๆเข้ามาในประเทศไทยเยอะแยะมากมาย ซึ่งเป็นคริสเตียนรุ่นแรกๆเลยหนึ่งนำวัคซีนแก้ฝีดาษที่เราปลูกฝีเนี่ยคุณจะเห็นจะมีฝีเนี่ย แก้ฝีดาษเนี่ยเนี่ยลองดูเนี่ย เห็นไหมครับของผมมี มันเกิดจากวิทยาการที่ท่านเอามาจากอังกฤษประมาณนั้นแหละส่วนฝีดาษระบาดมากมีซึ่งมีบรรพบุรุษตระกูลผมก็เสียชีวิตเพราะฝีดาษ นะในในแถวบรมมหาราชวังเลยแหละแล้วก็ ในวัดนะเป็นเจ้าคุณเจ้าคณะนะ เป็นราชา สงฆ์ เอ่อเสียชีวิตเพราะฝีดาษ นะครับ นะมันเป็นโรคที่ระบาดร้ายแรงมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการผ่าตัด หมอบัลเล่เอาเข้ามาเนี่ยเอ่อผ่าตัดแขนคนไทยสมัยโบราณเขาแบบไม่เข้าใจเขาบอกถ้าผ่าแขนไปเนี่ยแขนหายเนี่ย คือร่างกายจะเสียชีวิตหมดเลยแต่พอเขาเห็นหมอบัลเล่ผ่าตัดให้คนที่ไปจุดพลุที่ภูเขาทองนะ ฉลองงานภูเขาทองหรือไงเนี่ยแหละแล้วแขนระเบิดเนี่ยมือฉีกอ่ะ หมอบัลเล่ก็อาสาลงมารักษาให้ฟรีๆเลยแล้วก็คนไทยตะลึงเลยนะ บอกเฮ้ยเป็นไปได้ไงแบบโอ้โหแบบว่าโอ้โหเป็นวิทยาการใหม่อีกเรื่องนึงหมอเล่เข้ามาก็คือการทำคลอด การทำคลอดแบบสมัยใหม่ นะครับ นะก็มาถึงรุ่นแม่เต๋อปฏิประเสนนั่นแหละนะผมจะเล่าประมาณนี้ สรุปแล้ว พูดถึงหมอบัลเล่ถึงว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจำได้ไม่ผิดก็คือคำว่าประธานาธิบดี หมอบัลเล่เป็นคนบัญญัติศัพท์นี้ขึ้นมาแล้วถูกยอมรับไปทั่วโลก หมอบัลเล่เนี่ยถ้าไปสังเกตหลุมศพของท่านเนี่ยท่านสนับสนุนประชาธิปไตย เพราะว่าที่หลุมศพของท่านเนี่ยจะมี อนุสรณ์จอร์จวอชิงตันเสาประธานเสาประชาธิปไตยเพื่อระลึกถึงจอร์จวอชิงตันอยู่เพื่อระลึกถึงความเป็นอเมริกันท่านว่าแล้วก็ระลึกถึงการเผยแพร่พระกิตติคุณในแนวทางของคริสเตียนแล้วก็สนับสนุนงานประชาธิปไตยด้วยซึ่งสมัยนั้นเนี่ย หมอบัลเล่เนี่ยมีโรงพิมพ์ ได้ มีการโต้แย้งกับรอสี่ ในเรื่องเอ่อศาสนาและเรื่องการเมือง หมอบัลเล่พยายามสรุปง่ายๆหมอบัลเล่ก็อยากจะพยายามชักชวนให้ รอสี่เข้ามาเป็นคริสตชนแล้วก็ อาจจะ ไม่ใช่อาจจะก็เป็นเรื่องเก็บการประชาธิปไตยด้วยก็คือเปลี่ยน ระบบการปกครองตั้งแต่สมัยรอสี่นั่นแหละหมอบัลเล่พยายามทำเขียนลงในหนังสือและรอสี่ก็เขียนตอบโต้มาเป็นประวัติศาสตร์ไทย นะโรงพิมพ์หมอบัลเล่ก็เอาเข้ามาเป็นแรกๆแล้ว แล้วก็พิมพ์ทั้งสามก๊กทั้งอะไรต่างๆในนะหลายอย่างมากมายพงศาวดารไทย นะ แล้วก็ มันก็นะนั่นแหละก็อย่างที่รู้กัน เป็นพระพรของพระเจ้าครับเป็นพระพรยิ่งใหญ่นะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่จริงๆแล้วพระเจ้าใช้เราเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์เป็นยิวเป็นอิสลามเป็นมุสลิม พระเจ้าใช้เราได้ ขอให้เราเชื่อในพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ให้เราเป็นพระพรกับโลกนี้ นำความรู้วิทยาการนำสิ่งดีๆไปให้คนรู้สึก โอ้ มีความสุขมีความสบายใจ สันติสุขจงดำรงกับท่านครับพระเจ้าอวยพร โอเคผมพูดไม่สุดต้องพูดให้สุดนะอย่างที่ตั้งใจไว้ ใน memory ก็คือในสมอง ที่จำได้นะครับหมอบัตเล่เนี่ยท่านรักเมืองไทยและรักชาวไทยมาก แล้วก็เป็นที่ยอมรับของราชสำนัก ก็มีส่วนในการอ่านภาษาอังกฤษด้วย ท่านพูดภาษาไทยได้ ฟังรู้เรื่องนะ ก็คงจะติดสำเนียงฝรั่งอังกฤษหน่อย แต่จริงๆท่านเป็นคนอเมริกัน ถามว่าทำไม สุสานของท่านจึงอยู่ในเมืองไทย ผมได้ยินข่าวนะจากคำพยานชีวิตท่านท่านรักเมืองไทย ท่านอยากเป็นชาวไทย แล้วก็มีภาระใจที่จะนำสิ่งดีๆมาให้คนไทยหมอแบรดเลย์แดนบีมเนี่ยจำไม่ผิดละ ท่านก็เลยขอให้ฝังท่านกับภรรยาเนี่ย ไว้ในประเทศไทย แล้วก็ หลุมศพของท่านก็ถูกฝังมาตั้งแต่สมัยนั้นจนมาถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่ซึ่งคริสตชนก็จะเข้าไปศึกษาหาความรู้แล้วก็แสดงความเคารพรักแด่ท่าน ที่สุสานฝังศพเลยนะครับ ทีนี้มีประเด็นหนึ่งก็คือว่าที่ผมจะพูดใช่ไหมว่าท่านรักเมืองไทย ที่สุสานของท่านมี อนุสาวรีย์จอร์จวอชิงตันซึ่งเป็นเกี่ยวกับงานประชาธิปไตยอยู่ อ่าแล้วก็มีหลุมลูกสาวของท่านใช่ไหมภรรยาของท่าน ท่านมาอยู่เมืองไทยนานมากเคยเจ็บเจ็บป่วยจนภรรยาท่านเสียชีวิตท่านก็ไม่ย่อท้อ ก็มีคู่ชีวิตใหม่มาสู้ชีวิตร่วมกันแล้วก็ มาทำอะไรต่างๆในเมืองไทย นะครับเหตุผลที่สุสานของท่านอยู่ในเมืองไทย ก็ อย่างที่ผมบอกท่านรักเมืองไทย แล้วก็ขอให้ ขอให้ฝังท่านในเมืองไทยแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งค่านำศพ ท่านตอนนั้นน่าจะแพงอยู่เหมือนกัน เหมือนกับชาวยิวครับเขาก็คงรักเมืองไทย ถูกฝังในเมืองไทยแล้วก็ค่าฝัง ค่ากลับเอาไปที่อิสราเอลไปถึงกำแพงตะวันออกน่าจะแพง แล้วฝังที่นี่แหละวันหนึ่งพระเจ้าก็จะมาพิพากษาโลกมารับพวกเรากลับไป นะ ประวัติศาสตร์ไทยประวัติศาสตร์ ทำให้ผมรู้สึกเรียนรู้แล้วก็ มีความสุขที่ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ นะ ขอพระเจ้าอวยพรสถิตกับท่านนะ พระเจ้าองค์เดียวกันจะอวยพรพวกเราพระเจ้าเที่ยงแท้มีเพียงพระองค์เดียว